อันนี้เป็นยีสต์สดนะคะ วันนี้เปิดมาด้วยยีสต์สดแบบนี้ แสดงว่าเราจะทำอะไรกันคะคุณบี ตอบค่ะ ตอบตอบตอบ ถูกต้องค่ะ เราทำขนมปังนะคะ <laughs> คือทุกคืนวันเสาร์เนี่ยคุณสามีเขาจะมาเตรียมทำโดไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้อบกินในเช้าวันอาทิตย์ คือฉันชอบมากเลยนะที่แบบตื่นเช้ามาวันอาทิตย์เราได้กินขนมปังที่สดใหม่จากเตาที่เราทำเองนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายมาก ไม่ต้องมีเครื่องตีแป้งก็ทำได้นะคะ สูตรแปะไว้ให้ที่ description นะคะ ไปดูกันได้เลยทำง่ายมาก แล้วดูการใส่เกลือนะคะ ตอนฉันเห็นเขาใส่เกลือฉันก็ตกใจว่าคุณพี่ใส่เกลือเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าตอนกินมันไม่เค็มเลยนะพวกเธอ มันไม่เค็มเลย สูตรอันนี้ได้มาจากเออคนเยอรมันนะคะ ที่เขาเป็นแชมป์ ดู แมวยังงงใส่เกลืออะไรขนาดนั้น อ่ะ กลับมาต่อ คือสูตรอันนี้เป็นสูตรจากคนเยอรมันที่เขาไปได้แชมป์ในการทำขนมปังอันเล็กมานะคะ คือสมมติจะแปลยังไงดี คือภาษาเยอรมันอะอย่างบ้านเราจะพูดไงดี อย่างบ้านเราขนมปังก็คือขนมปังใช่ปะแต่ที่เยอรมนีอะขนมปังก็คือขนมปัง ไอ้ขนมปังลูกเล็กๆก็เล็กๆเขาก็จะเรียกอีกชื่อนึงนะคะ งั้นเราขอเรียกเป็นขนมปังเล็กแล้วกัน ก็คือวันนี้เราจะมาทำขนมปังเล็กนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็มาตัดแบ่งโด จะแบ่งเป็น แปด ชิ้นหรือ หก ชิ้นก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาเราเคยทำเป็นแบบแปด แปด ชิ้นแล้ว แต่รู้สึกว่ามันค่อนข้างเล็กไปหน่อยนึง ก็เลยรอบนี้ก็ทำเป็น หก นะคะ แล้วก็ไม่ได้จับให้มันเป็นก้อนกลมๆม้วนๆอะไรทั้งสิ้นนะคะ แค่เอามาทำเป็นแบบยืดๆแล้วก็ไขว้กันตามที่เห็นในคลิปแบบนี้เลยนะคะ ง่ายนี่ก็คือสไตล์โฮมเมดที่แท้ทรูนะคะ ไม่ได้เน้นสวยงามตัดเท่ากันไหมก็ไม่นะคะ ก็คือหลังจากที่เราเอาตัวโดทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วตื่นเช้ามาเราก็แค่มาตัดแบ่งแล้วก็เอาเข้าอบนะคะ ตอนอบอบอยู่ที่ สองร้อย องศานะคะ เปิดไฟบนไฟล่างแล้วก็พัดลมเพื่อให้มันกรอบข้างนอกนะคะทีอันนี้แล้วแต่เตาอบเลยเอาเป็นว่าตอนที่อบแล้วเนี่ยให้ได้กลิ่นหอมแล้วก็ดูสีของตัวขนมปังสีออกน้ำตาลอ่อนๆก็รู้สึกว่าได้แล้วข้างนอกมันก็จะกรอบแล้วก็ตัวข้างในเนี่ยเนื้อขนมปังนุ่มมากนะคะ
อบกี่นาที
เราก็เอามากินกับไส้กรอกนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกพิตาชิโอ ถ้าที่เนี่ยอันนี้ก็ยังเรียกว่าไส้กรอกนะคะ ไม่ใช่บาโลน่าหรือแฮมนะจ๊ะ